เวลาที่ได้ยินคำถามว่า มื้อนี้กินอะไรดี แล้วคำตอบที่ลอยมาคือ กระเพราหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอ้อมันก็เป็นเมนูง่ายๆ สิ้นคิดเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ รู้หรือเปล่าว่าเบื้องหลังเมนูสิ้นคิดจานนี้เนี่ย มันคือสมรภูมิทางวัฒนธรรมที่ดุเดือดมาก เป็นประเด็นที่คนไทยเถียงกันมาไม่รู้กี่ปีแล้ว วันนี้แหละครับ เราจะมาสวมวิญญาณนักสืบ สืบให้รู้กันไปเลยว่า อะไรคือจิตวิญญาณที่แท้จริงของผัดกะเพรา เอาล่ะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า นี่แหละครับคือคำถามที่แทงใจดำพวกเราทุกคน ว่าตกลงแล้ว หน้าตาของผัดกระเพราที่เรียกว่าของแท้แบบดั้งเดิมเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ บอกเลยว่านี่คือคดีปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบไปพร้อม ๆ กันวันนี้ ในการสืบสวนของเราครั้งนี้นะครับ เรามีผู้ให้การสองฝ่ายที่เห็นต่างกันแบบสุดขั้วเลย ฝ่ายแรกคือสายอนุรักษ์นิยม หรือที่เรียกกันว่ากระเพรา purist คือเชื่อมั่นสุดหัวใจเลยว่า ของแท้ต้องเป็นแบบดั้งเดิมเท่านั้น ห้ามมีผักอื่นมาปนเปื้อนเด็ดขาด ส่วนอีกฝ่ายคือสายประวัติศาสตร์อาหารครับ ที่บอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ประวัติศาสตร์มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เพื่อจะหาความจริงเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยครับ โดยเราจะให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเริ่มให้การก่อน ซึ่งจะพาเราย้อนอดีตกลับเป็นดูต้นกำเนิดของเมนูจานนี้กัน เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ ตอนนั้นเองที่เทคนิคการทำอาหารแบบจีน คือการผัดด้วยไฟแรงๆในกระทะเหล็กเนี่ย ได้เข้ามาเจอกับสมุนไพรคู่ครัวไทยอย่างใบกระเพรา มันคือโมเมนต์ที่ใบกระเพราถูกดึงออกมาจากหม้อแกง แล้วก็กระโดดลงไปในกระทะผัด กลายเป็นพระเอกคนใหม่ของวงการอาหารตามสั่งเลย และนี่คือหัวใจสำคัญของฝั่งอนุรักษ์นิยมเลยครับ เขาบอกว่าสัญญาณที่ชัดที่สุดของกะเพราแท้ดั้งเดิมก็คือ กลิ่นครับ กลิ่นที่มันต้องฉุน ฉุนรุนแรงจากใบกะเพรากับพริกขี้หนูสวนที่โขลกกันสดๆ พอโยนลงกระทะร้อนๆนะครับ กลิ่นมันต้องคลุ้งจนคนทำ คนรอหรือคนที่เดินผ่านเนี่ยต้องจามออกมาเลย นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าดัชนีความจาม ตัวชี้วัดความ original ของแท้ ส่วนรสชาติเนี่ย โอ้โห คนละเรื่องกันเลยครับกะเพราแบบดั้งเดิมจะเน้น สาม รสชาติหลักๆ คือแห้ง เผ็ด แล้วก็เค็ม คือใช้แค่น้ำปลากับพริกเป็นตัวชูโรง รสชาติมันจะจัดจ้านแบบตรงไปตรงมามาก ต่างจากกะเพราสมัยนี้เลยนะครับ ที่รสชาติจะออกไปทางหวานนำ มีความกลมกล่อม แล้วก็มีน้ำซอสคลุกคลิกให้พอได้คลุกข้าว แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะจู่ๆฝ่ายนักประวัติศาสตร์อาหารก็เดินเข้ามาในห้องสืบสวน พร้อมกับหลักฐานชิ้นโบแดง ที่จะมาท้าทายความเชื่อเรื่องกระเพราดั้งเดิมทั้งหมดเลยทีเดียว นี่คือจุดที่เรื่องราวของเราจะเข้มข้นขึ้นแบบสุดๆครับ ข้อกล่าวหาที่เราได้ยินกันบ่อยที่สุดเลยก็คือ การใส่ผักอื่นๆ อย่างถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อน แครอท อะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นแค่การดัดแปลงในยุคหลังๆ เพื่อลดต้นทุนเนื้อสัตว์ เป็นการทำลายความขลังของเมนูนี้ แต่คำถามก็คือ มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ นักประวัติศาสตร์อาหารของเราชี้เปรี้ยงไปที่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ จำปีนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะปีนี้ล่ะครับที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เราเคยเข้าใจเกี่ยวกับผัดกะเพราไปตลอดกาล มันเกิดอะไรขึ้นในปีนั้นกันแน่ และนี่คือหลักฐานเด็ดครับ หลักฐานคาตาเลย มาจากตำราอาหารเก่าแก่เล่มหนึ่ง ที่ตีพิมพ์ในหนังสืออนุสรณ์งานศพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ในนั้นมีสูตรกระเพราเนื้อ เขียนเอาไว้ชัดเจนเลยครับว่า ให้ใส่ถั่วฝักยาวหั่นแฉลบ โอ้โห นี่มันคือการพิสูจน์เลยนะครับว่า การใส่ถั่วฝักยาวเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่มีมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ไม่ใช่การดัดแปลงเพื่อลดต้นทุนในยุคหลังอย่างที่เราเข้าใจกัน พอหลักฐานมันชัดสักขนาดนี้ ทีนี้นักประวัติศาสตร์อาหารก็จะมาอธิบายให้เราฟังถึงเหตุผลเบื้องหลังครับ ว่าทำไมเมนูนี้ถึงมีวิวัฒนาการมาเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน เหตุผลมันลึกซึ้งกว่าแค่การลดต้นทุนนะครับ แต่มันคือภูมิปัญญาเพื่อความอยู่รอดเลยก็ว่าได้ ในยุคสมัยที่เศรษฐกิจไม่ได้ดีมาก เนื้อสัตว์ราคาแพง การเพิ่มปริมาณด้วยผักราคาถูกอย่างถั่วฝักยาวเนี่ย มันคือวิธีที่ทำให้อาหารหนึ่งจานมันดูเยอะขึ้น อิ่มท้องมากขึ้น และที่สำคัญเลยคือไอ้ความกรุบกรอบของถั่วเนี่ย มันยังช่วยเพิ่มมิติของรสสัมผัสที่น่าสนใจให้กับจานอาหารด้วยนะ สไลด์นี้สรุปเส้นทางวิวัฒนาการของกระเพราได้ดีมากเลยครับ คือจากยุคแรกที่เน้นแห้ง เผ็ดร้อนด้วยพริกกับน้ำปลา ก็มาสู่ยุคที่สองที่เริ่มมีการใส่ถั่วฝักยาวเข้ามา เพื่อเพิ่มปริมาณและเนื้อสัมผัส และก้าวสุดท้ายที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ การเข้ามาของน้ำมันหอย ในยุคที่อุตสาหกรรมอาหารเฟื่องฟูหาซื้อง่ายราคาถูก ทำให้น้ำมันหอยกลายเป็นส่วนผสมหลักที่เปลี่ยนรสชาติของกระเพราให้เป็นแบบหวานเค็มกลมกล่อม หรือที่เรียกว่ารสอูมามิแบบที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้แหละครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาตัดสินคดีนี้กันครับ หลังจากที่ได้พิจารณาหลักฐานจากทั้งสองฝ่ายแล้ว เรามาดูกันว่าบทสรุปของเรื่องราวผัดกะเพราในโลกยุคใหม่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ใครจะไปคิดล่ะครับว่า จากเมนูอาหารตามสั่งข้างทางธรรมดาธรรมดาในวันนั้น วันนี้ผัดกะเพราของเราได้กลายเป็นที่ยอมรับในระดับโลกไปแล้ว เว็บไซต์จัดอันดับอาหารชื่อดังอย่าง Taste Atlas จัดอันดับให้ผัดกะเพราเป็นเมนูผัดที่ดีที่สุดในโลก อันดับที่หนึ่งครับ คือเอาชนะเมนูผัดดังๆ จากทั่วทุกมุมโลกแบบขาดลอยเลย และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้ผัดกะเพรามันยิ่งใหญ่กว่าแค่อาหารหนึ่งจาน คือความสามารถในการปรับตัวของมันนี่แหละ ที่ทำให้มันกลายเป็นสุดยอด comfort food หรืออาหารที่ช่วยปลอบใจสำหรับคนไทย เป็นรสชาติที่ทำให้เรานึกถึงบ้านได้เสมอ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ตาม เพราะฉะนั้นคำตัดสินในวันนี้ก็คือ ผัดกะเพราทุกรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะใส่ถั่วฝักยาวหรือไม่ใส่ จะแห้งหรือจะแฉะ ทั้งหมดล้วนเป็นภาพสะท้อนที่ถูกต้องของสภาพเศรษฐกิจและสังคมในยุคสมัยของมันเอง มันจึงไม่ใช่เมนูสิ้นคิด แต่เป็นเมนูที่คิดมาแล้ว เพื่อให้เหมาะสมกับชีวิตของผู้คนในแต่ละยุคสมัยนั่นเองครับ สุดท้ายนี้คำถามมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ากระเพราแบบไหนคือของแท้ แต่อาจจะอยู่ที่ว่ากระเพราในจานต่อไปที่เราจะสั่ง เราอยากให้มันเล่าเรื่องราวของยุคสมัยไหนมากกว่าครับ